ฝันเห็นเรือและเลขปาฏิหาริย์ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูพร้อมรวยปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวยดังแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงวันนี้อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาสำหรับคุณไพ่แม่นยำมากใครที่เป็นสายสะสมไพ่ใครที่เป็นสายลูกหลานบรมครูองค์ปู่อยากบูชาไพ่กดจิ้มเข้าไปตั้งจิตนิ่งๆคนที่ฝันเห็นเรือเรื่องงานไพ่ขึ้นมาว่าของเก่า การงานตัวคุณจะต้องทำในสิ่งที่เก่าๆงานหลายคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์งานตัวคุณจะเกี่ยวกับเรื่องของการบูรณะซ่อมแซมหรือการทำสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆของที่มีคุณค่าในอดีตใช้ประสบการณ์และทักษะที่สั่งสมมาในการทำงานเรื่องการเงินไพ่ขึ้นมาว่าราศีธนูในการเงินบอกว่าตัวคุณมุ่งมั่นและเตรียมตัวเพื่อการเงินที่ดีขึ้นในอนาคตราศีธนูเป็นสัญลักษณ์แห่งการตั้งเป้าหมายและมุ่งหน้าไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องตัวคุณต้องวางแผนการเงินอย่างละเอียดรอบคอบและตั้งเป้าหมายเพื่อความมั่นคงและมั่งคั่งในอนาคตให้ความรักนะครับขึ้นมาว่าดาวเสาร์พระเสาร์นี่เป็นความท้าทายและความเข้มแข็งในความสัมพันธ์ดาวเสาร์เป็นสัญลักษณ์แห่งความรับผิดชอบความอดทนความรักของคุณต้องผ่านบททดสอบและต้องมีความมั่นคงและความเชื่อใจที่จะร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคเลขปาฏิหาริย์สองตัว สามแปด สามแปด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเลขปาฏิหาริย์สามตัว ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ห้าสี่ห้า ห้าสี่ห้า และ ห้าเก้าหก ห้าเก้าหก อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ อาจารย์หนูอยากได้เรื่องการงานอยากประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแนะนำบรมครูองค์ปู่ฤาษีร้อยแปดพระองค์ด้านหลังเป็น พระพิฆเนศปางประทานพรความสำเร็จกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลยดาวห้าเป็นดาว พฤหัสดาวแห่งโหราศาสตร์หมายถึงเงินก้อนใหญ่วาสนาบารมีและความสำเร็จใครที่รักและศรัทธา กับบรมครูองค์ปู่ฤาษีอาจารย์เกียรตินำเสนอมากๆใครที่บอกว่าอาจารย์หนูเป็นลูกหลานท่าน หนูอยาก เน้นเรื่องงานหนูอยากสำเร็จ ขออะไรได้ แนะนำเลย สี่เก้าเก้าเท่านั้น บูชาหนุนดวงชะตาหนุนวาสนาหนุนบารมี บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุด สำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้ บูชา ลูกจันทร์สวาทเน้นเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงมีน้ำมันจันว่านเขาหลง ดอกมิดูโรยลืมกูไม่ลงยันอักขระณเรียกจิต อยากได้มหาเสน่ห์ติดตัว ตัวคุณต้องมีของดีติดตัว สี่สี่เก้า กดจิ้มเข้าไป บูชาหนุนนำหนุนดวงหนุนวาสนาหนุนบารมี ลูกจันทร์สวาท ใครที่ดวงตกยกมือขึ้นใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตแนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามันยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชงฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ความรักเป็นทุกข์ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวาอาจารย์จะเอา ยันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมากแนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีหนุนนำดวงชะตาตัวคุณกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้าหนุน นำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม ตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ หกเก้าเก้า สามสิบนาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์ รับโชค มีความสำเร็จทุกประการ